ฟ้า เดียวกัน โอ้โหอยากจะบินได้เหลือกัน อากาศดีมากคุณขาตอนนี้อากาศดีมากอยู่ที่แทนรักนะคะแทนรักที่เขาค้อ มันฟินมากเลยคุณอากาศดีดีนะคะ เมืองไทยจริงๆนะ น่าเที่ยวอีกเยอะมาก และที่เรายังไม่รู้ว่าตรงไหนที่น่าเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น พวกเราเที่ยวเมืองไทยอุดหนุนคนไทยกันนะคะตอนนี้โควิดก็น่ากลัวเที่ยวเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยเราอุดหนุนคนไทยถ้าไม่อุดหนุนคนไทย เราจะอยู่กันยากและมันมาอีกรอบหนึ่งละนี่อ่ะให้ชมบรรยากาศบ้านดิฉันกันที่บ้านตากอากาศดิฉันเองจ้ะ ดอกไม้สวยไหม สวยมาก คุณเอ้ยเขาให้ถ่ายรูปทุกมุมจริงๆแล้วค่าห้องค่าใช้จ่ายค่าเดินทางก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะคะสมมุติเรามาเดินสัก เที่ยวสักห้าวันหรือหกวันที่อยู่ที่เมืองไทยคุณโยนไปเลยประมาณ เที่ยวด้วยกินด้วยห้าหมื่นอะวันละหมื่นอะ วันละหมื่นคุณก็อยู่ได้สบายสบายเลย โอ้ดอกดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลยดิ สวยมาก สั่งกาแฟทานอาหารนะคะไปห้องน้ำเชิญด้านล่างขอบคุณครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้เขาอธิบายให้ฟังเฉยๆแต่เราก็อยากอ่าน นี่ดูบรรยากาศ มุมแทนรัก ขึ้นแบงบนก็สวย นี่คือเรานอนกันอยู่ที่นี่ แล้วหมอกสวยมากคุณค่ะ นี่คุณ สวยมาก ดูสิคะคุณ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านล่างนะ มา มามาเที่ยวกันเยอะๆมา ส้มผักเสี้ยนนะคะเด้อ มันสวยเขาไว้แค่โชว์ ก็คือส้มผักเสี้ยนนั่นเองนะคะ เอาไว้แค่โชว์แต่เอาอย่าไปอยู่ใกล้มันมันคัน อันนี้น่า อันนี้ดอกอะไรอะใครรู้ช่วยบอกหน่อยเร็ว ช่วยบอกหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูอีกชั้นหนึ่ง มา ตามเรามา เราจะถอยหลังเดินเดี๋ยวเราจะไม่เดินสวนกับคนเพราะเรากลัว เราจะอธิบายแล้วเราไม่ได้ใส่แมส แต่เขาใส่แมส เขาเราต้องกลัว หมายถึงว่าไม่ได้กลัวเขานะเขาก็ต้องกลัวเรา ค่อยๆเดินอย่ากลิ้งหมายถึงบอกตัวเองนะคะ มีสิทธิ์กลิ้งได้ นี่เมื่อเมื่อคืนเรานอนชั้นนี้ เป็นชั้นล่าง มีทั้งหมดสามชั้นชั้นบนชั้นสองแล้วก็มาชั้นล่าง ชั้นล่างนี่ พอนอนที่นอนชั้นล่างเพราะอะไรเพราะมากับผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเดินไม่ไหว เราก็เลยต้องนอนชั้นล่างค่ะ ตอนนี้ก็เดินไม่ไหวเราอยู่ในรถนี่จ้ะ นี่ค่ะเราจะให้ชมบรรยากาศนะจ๊ะ สวยมาก แล้วนี่เขาเรียกดอกอะไรลูก สวยมากดูสิมองไปดิ ทิว ซูมไป โอ้ยไปแล้ว นี่เขามีชั้นล่างสุดด้วย ที่เรานอนเต็นท์กันเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้เขาก็จะมีปาร์ตี้กันอยู่ด้านล่าง พวกวัยรุ่นที่เขาชอบแบบว่า backpack แล้วนอนเต็นท์กันดิฉันเลยไม่นอนฉันขี้เกียจขี้ใส่ถุง เพราะว่านอนเต็นท์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นเขาจะปัสสาวะบ่อยมาก ปัสสาวะพูดเพราะนะแต่ขี้เนี่ยมันมีปัญหากับการเรื่องเข้าห้องน้ำ นิดหน่อย สวยเนาะสวยมากมา มานี่ เห็นไหมเห็นเต็นท์ไหม อากาศเย็นมากตอนนี้ประมาณสิบ สิบเจ็ดองศานะคะ ประมาณสิบเจ็ดองศาแต่มีลมโชยๆมันจะเย็นนิดหนึ่ง สองข้างทาง อันนี้จุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง สวยมาก อันนี้จะประหนึ่งว่า คล้ายๆโหระพา ตระกูลเดียวกันแต่นี่เป็นดอกไม้ เห็นไหมฮะทะเลหมอก ทะเลหมอก แทนรักทะเลหมอกนะจ๊ะ สวยเนาะ บรรยากาศได้เนาะ สวยมากเลยดูสิ อันนี้เป็นหงอนไก่ ดูสิธรรมชาติเขาสร้างมาสวยมากๆคุณขา โอ้ตายแล้ว เออ อันนี้เรียกว่ามาทิ้งล่างเลยนะคะ สวยจริงสวยจัง นี่ด้านหลังของคุณก็สวย ตอนนี้มันจะบอบบางมากพอ พอเขาออก ออกดอกได้สักระยะหนึ่ง สักไม่เกินน่าจะไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งนางก็จะล้มป่วย โควิดแดก แล้วนางก็จะห้อยลงมาแบบนี้เขาเรียกว่าหมดอายุ บอกเพราะรัก มีแต่ความรักหมั่นไส้ หมั่นไส้คนมีความรัก สักวันฉันมีฉันจะ ไม่บอกใครทั้งนั้นแหละ อยู่คนเดียวเนี่ย เริ่มเหี่ยวมาแล้วอ่ะ โอเค จบทริปที่นี่นะคะที่เราพักนะคะ แทนรักค่ะ เดี๋ยวดูที่ต่อไปว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ